ง่ายสบายสบายนั่งหน้าบ้านเนาะสิสเ้นเปลืองกับการปวดเศร้ามูพยายามขันเอฟนั่งจิบเนาะจิบเบียร์เบาๆมีเมนูวันนี้เมนูกับแก้มกินสดๆแก <c oughs> ยำโจ้กส้มป่านนั้นเนาะอันนี้เอ,อิญมาดวงเผาปกติเนาะคนจะนิยมก,กินไหมนี่เดียวดเดียวเดียว โอ้ยโ,โอ้โหแตกเลย,จ,ยจะเป็นตัวนี้เกินก็ตกแดงบอะแต่ว่าอันนี้อันนี้กับอันนี้กับแซบอันนี้ตัวอ่อนตัวอ่อนที่ว่ามันเป็นอันนี้แล้วก็เป็นอันนี้เป็นนี้แล้วก็เป็นเมือชารวดเนาะกินปกติคนท้องบางก,กินปกติคนอื่นโอ้โหนี่เราจะปิดซีพมันกันเนาะเดี๋ยวเราไปขั้วเราสะให้เบิรงเนาะสุกหมยสิบเบิรงน ซิวบรรยากาศพดี้โหงนนาวเวท้เกก็ปิดซีฟมาแล้วเนาะแล้แลปรทรมานคือการแบบดูน้นนำอน้อนเนาะต้มก่อนอ่แจะต้มต้มแบบหุ่ม มุมก่อนเนาะมุมมันมันน้ำแห้งจนหมดแล้วก็ปล่อยน้ำมันยอดใส่เล็กนึงประมาณนั้นหมดสลายเนาะน้ำมันเล็กนึงโคกๆอันโตัวองนี้มันจะมีให้มันโปรตีนสูงมันมีน้ำมันของตัวเองมาชั่นดำเพราะว่าจะทอดแห้งๆโคกๆเนาะแล้วก็กินกับซีฟู้ดเข้ากันมาเข้าหูเลยซีฟู้ดเห็ดเมื่อกีเดียวจำเห็ดลูกเห็ดดำ าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเรามาท่าท่าเบื้องตอน้นน่ะมันสุกตอนที่ว่ามันแหมมันน่าเจ็บเนาะน้ำมันซแล้วเนาะน้ำแห้งเราต้อไปต่อท่าหนึน่งแหมเอาใส่ออนก่อนเอาใส่ก่อน กินห่อมาห่อเปรี้ยกะหลักนะดีดีได้ดีดขึ้นมาคิกอะไรนี่ไ,ไหนนี่ไหน แต่อะไรครับผมวันนี้ก็ไปกง่ายง,ง่ายๆง่ายๆก็จขนมเอาบานน,านิดตแล้วน้ำเอเอแคนั้นเลย,ยง่ายแล้ว,นนว่าอ่าเดี๋ยวเียบขนมกันเรียบร้อยหนึ่งเมนูน่า่า อ๋อสิโม่โป่บ้พโผที่ว่ามันใช่ว่ะแซ่บสุดโผล่อ่อนเานาะมันตนัวันาชิเป็นเหมนกระด้วนนี่ๆๆนี่ยมันจะเป็นซีนประมาณนี้นนมน,นุมนวลอะไเป็นแบบมันหมัน มันมันห้อง้อมว้าวว้าวดีอันนี้อ่อนอ่หนออน,อน,นกันก่อนโอ้ตรงนี้ชื่อน้ออะไรไหนไปนไหมเนี่ยโอ้เสียบมากินไหมมีจำเจ้าสมเนาะ รวมที่คนนุ่มมืมีมขมยาบตรงนี้ธรรมดายาบไปหยาบนิดหนึ่งตรงนี้จะแปบบ๊บมืยาบแต่ว่าเพิ่มมันจะเป็นจะเล็กแค่นิดหนึน่งก็ไวเนะาะพอคนคอยกินนะจ๊ะมีนะมันผลแบบแต่แป๊บนะกระดุมอาากิน,นอุตสชาห์นีคตรดีเอกลักษณ์หมดเนาะรสชาติเอกลักษณ์พร้อมเนาะมา yes อะคือเห็ดยยาเดี๋ยวันนึงมีเมนูโลเค็ดพร้อมโรเข็ดปรจเดี๋ยมเดจัดเดัดว่เป็น่าเป็นสปยอันนี้โอ้ยงมาแล้ว จะช่วมันเข้ากันเนาะไปอ,นะอยู่ไหนหอมหมากเป็นปี่ได้กินครับจำเห็นไม่ตัวมาได้ครื่องช้างเนาะเริ่มมี ต้มไก่ใส่ต้มไก่ต้มไก่ไกมีต้มไก่ใส่เห็ดนางรมที่ออเขาูตเองแล้วก็มีเกียวทอดเกียวทอดผู้เมียแอบแซ่บจัดทุอย่างนี่เห็ดลว,วออกเยาวานเนี่ยเอาเห็ดอันนี้เนี่ยนางลมแหละมาต้มเนาะ ล้วลวกจมแล้วแล้วก็จำเจลซีฟูดปกติเขาเอาเห็ดอนาเพื่อนท่านังไหมเห็ดอโอก๊กโอกอะ่ะนีน่เป็นยูปารนะ์น่ะเปอรซี่มันอยู่บรรยากาศแต่นี้เราลองเ,อเห็ดนี่เนาะกระฮักไก่วะอืมตัวใหญ่ดูครับนี่อืม

mặt của hồn Xíu xíu và này cắt Cốt đi được chơi cắn mạng อยมันก็มีแต่ความสุขเคยที่จะมีความทุกข์ในใจได้อยด Yeah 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 ตอนที่คอยนั้นไม่ใช่จะโกกเฉตอนที่เจ้าไม่ใช่ไปโกหกองาังมันอมดไป